รีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตาค่ะ เคล็ดลับความอร่อยสำหรับ sm นะคะ สูตรนี้ก็คือเราผสมชานมนะคะ บวกกับตัวโกโก้ค่ะ รสชาตินี่กลมกล่อมและก็อร่อยมาก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ในการทานโกโก้กับชานมยังไง ไม่ให้เรารู้สึกเบื่อนะคะ สามารถผสม กันได้แล้วก็รับรสความอร่อยได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ทักกันมาได้เลยค่ะ หนึ่งกล่องมีสิบซองนะคะ ทานได้สิบวันนะคะ ส่วนใครที่ชอบผสมสไตล์แพน ก็ทักกันมาได้เลยค่ะ
จะคอยเป็นนาฬิกาจะบอกเวลาเธอทุกวัน จะคอยเป็นแปรงสีฟันที่ทำให้